สวัสดีครับ วันนี้ก็สิไปหาตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดโต๊ะนั่งอยู่หม่องบ่อปลาครับ คือเก่าล่ะครับ ซาเล้งคู่ใจ เอ้ย อึ๊บ ปลอดภัยซาเล้ง ไม้ไผ่ก็สิไปหาตัดเอาอยู่นาครับ นาหญ้าครับ
ครับ ก็มาฮอดนาหญ้าแล้วครับ หาเลือกไม้ไผ่เอาลำแก่ๆ ครับ เมื่อกี้ก็แวะเข้าไปนาไปยืมมีดครับ ขี่รถออกมาลืมมีดครับ ว่าสิมาตัดไม้ไผ่ลืมมีด เลือกเอาลำแก่ๆ ก็มีแต่ลำอยู่ข้างในครับ ก็เลยเอาลำพอดีพอดีนะครับ เอาอยู่ทางนอกๆ ข้างในมันเอาออกมายากครับ เอา ได้ที่แล้วเราก็ใส่เลย นี่ ก็กะว่าจะเอาไปจักสี่ห้าลำนะครับมื้อนี้ เอาไปเฮ็ดเก้าอี้ แล้วก็เฮ็ดโต๊ะนะครับ จักเก้าอี้จักสองตัว โต๊ะกลางตัวหนึ่ง เอาไว้ไปนั่งกินข้าวกินน้ำเย็นๆ อยู่อั่นคลองนะครับ อยู่สาปลา จากนั้นก็ตกแต่งครับ เพื่อที่บ่ให้มันเกะกะเวลาขนเนาะครับ ตกแต่งดีๆ แฮงก็เริ่มเบิดแล้วครับ ฟันไปสี่ห้าลำ แขนเริ่มลอย <laughs> บ่ได้ออกกำลังกายโดนครับ เราจะตัดไปตอนขนกลับบ้านเลยนะครับ
ปาด 10 ล้อ วงสวิงกว้างเลย ครับ ไปตัดไม้มาวังเวียนนั่นเนาะครับ เฮ็ดจนค่ำจนมืด นี่แหละครับเก้าอี้ เพิ่งจะได้เป็นเก้าอี้ครับ บ่มีแนวเจาะนะครับ ก็เลยได้บากเอา นี่ครับ ตรงบาก บากแล้วก็ตอกตะปูใส่นะครับ ส่วนไม้นี่ก็เอาเป็นท่อนมาเรียงกันเลยครับ เพื่อความแข็งแรง นี่ครับ เบิ่งเต็มๆ ก็สิประมาณนี้ครับ เอาไว้ถ้าไปนั่งเกียปลานะครับ เก้าอี้ตัวนั้นมันเริ่มสิพังแล้วครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดโต๊ะกลางนะครับบัดนี้ นี่ครับ บากใส่อย่างเดียวครับ นี่ก็บากครับ เอาครับ เดี๋ยวเฮ็ดเสร็จแล้ว เดี๋ยวสิให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ
ครับ ใกล้แล้วแล้วครับ หลังจากนี้ก็จะตอกยึดเนาะครับ ยึดเพื่อให้มันแข็งแรงครับ บ่ให้มันโยกเยกเนาะครับ ภาษาอีสานก็บ่ให้มันควยครับ นั่งแล้วบ่ให้มันควยไปควยมาครับ ตอกตัวสุดท้ายครับ ตอกเฉียงเพื่อจะยึดข้างล่างไว้เนาะครับ ข้างหลังก็ยึดไว้แล้วครับ เหลือข้างหน้า ทีแรกก็สังเกตเบิ่ง มันอยากควยงงเงกงงเงกอยู่ ก็เลยยึดข้างหลังไว้ พอมานั่งเบิ่งก็ยังบ่แน่นพอ ก็มายึดข้างหน้าอีกครับ ถ้าเบิ่งครับว่ามันจะแน่นดีบ่ หรือว่าจะได้ตอกเพิ่มบ่ครับ ทีแรกว่าสิใช้ไม้ห้าท่อนนี่สิแล้วพอดี เก้าอี้ตัวนี้ตัวเดียวนี่เบิดไม้ไปสองลำแล้วครับ เหลืออยู่สามลำ ว่าสิเฮ็ดเก้าอี้สองตัว ตัวกลางตัวหนึ่งก็คือสิบ่พอครับ ย้านได้ไปตัดอีกอยู่ หลังจากนี้ก็สินั่งให้เบิ่งเนาะครับ นั่งได้จริงบ่ บ่แม่นเฮ็ดแล้วนั่งบ่ได้ นี่ โยกโยก นี่โยกเบิ่ง บ่มีเอนครับ บ่มีควยครับ แน่นติ๊ก นี่ นี่ แน่น แน่นครับ แน่น นี่หงายหลัง หงายหลัง บ่หงาย จั่งใด โอ้ คือเข้าท่าเดะล่ะครับ นั่งเกียปลา ได้การครับ แข็งแรง แต่เฮ็ดจั่งใดมันจั่งสิกันมอดกันปลวกเนาะครับ บัดนี้ ค่อยจั่งมาคิดอีกเทื่อหนึ่งครับ คันสิไปซื้อน้ำยามาทาก็ มันก็สิเปลืองไปอีกเนาะครับ เดี๋ยวถ้าลองเบิ่งครับ ว่าสิหาวิธีใด สำหรับมื้อนี้ก็นี่ล่ะครับ เก้าอี้ ไว้ถ้าไปนั่งเกียปลา นั่งจิบน้ำครับผม สำหรับมื้อนี้ก็จบแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ